สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าวรีตื่นแต่เช้ามานะคะ คุณลุงก็เข้ามาในห้องบอกว่า วารีนี่ เธอมีอะไรก็ไม่รู้ส่งมาจากเมืองไทย นะคะป้าวรีบอกเอออะไรเอ่ยมาแกะดูที่ล่ะ มาจากกรุงเทพแกบอกนี้นะ ป้าวรีก็ ดีใจค่ะ เอ๊ใครส่งอะไรมาให้ป้าวารีนะจากกรุงเทพนะ ก็อยากจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูด้วยค่ะ ว่ามันเป็นอะไรนะ เดี๋ยวมาเปิดดูกันค่ะเพื่อนๆค่ะเราจะมาเห็นพร้อมๆกันค่ะว่ามันคืออะไรเนาะ โอเคไปเปิดดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อน <laughs> อะไรนะ เปิดแล้วนะ ป้าวรีเปิดแล้ว แทนแทนแทน ติ้ง อะไรอยู่ข้างใน หลายชั้นมากเลย ว้าว เต้นเต้นเต้นนี่ค่ะ ลูกสาวจากกรุงเทพนะคะ เขาได้ส่ง เมล็ดมะเขือมาให้ป้าวารีค่ะป้าวารีเพิ่งตื่นนอนมาค่ะหน้าก็งงงวงเงียอยู่เนี่ย พูดกับงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนิดนึงนะคะว้าวอันนี้ค่ะมะเขือ อันนี้ก็คือมะเขือตอแหลนะคะอันนี้ อันนี้หยดเงินอันนี้หยดฟ้า มะเขือเปราะค่ะมะเขือเปราะลูกผสมค่ะอันนี้มะเขือเปราะ อันนี้มะเขือตอแหล อะไรก็ไม่ดีใจเท่าเมล็ดพันธุ์นะคะป้าวรีไม่อยากได้อะไรจาก ลูกหลานเลย เนี่ยแค่เมล็ดพันธุ์แค่นี้นะป้าวรีดีใจมากเมล็ดพันธุ์นี้มาจาก ลูกสาวค่ะ น้องอาราแตนะคะส่งมาให้ค่ะอันนี้จากกรุงเทพค่ะ เดี๋ยวปีหน้านะป้าวรีก็จะได้ มะเขือมะเขือของไทยเราเนี่ย ไทยแท้ๆเลยนะคะ ได้กินเก็บแล้วก็ถนอมอาหารไว้กินทั้งปีเลยนะ แล้วปีนี้นะคะป้าวรีก็ ได้ greenhouse จากคุณลุงค่ะ คุณลุงซื้อ greenhouse ให้ป้าวารีอีกหลังหนึ่งสำหรับมะเขือเลยค่ะ greenhouse ที่ป้าวารีมีอยู่นี่ก็ ก็จะปลูกแค่ พริกค่ะ ต้นพริกนะ ก็ เต็มแล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็น greenhouse เล็กๆเองค่ะ ฝั่งทางนี้ก็สองหน้าต่าง ฝั่งทางนี้ก็สองหน้าต่าง มันก็แค่เล็กๆเองค่ะ ก็แค่ใส่พริกไปแค่ประมาณหกต้นก็เต็มแล้ว แล้วคุณลุงก็ ซื้อ greenhouse ให้ป้าวารีใหม่ก็ ไซส์เท่ากันเลยค่ะ เพราะป้าวารีบ่นมานานแล้วบอกอยากได้มะเขือ อยากได้มะเขือก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ ทีนี้ไปบ่นกับลูกๆหลานๆที่เมืองไทย โอ้ยแม่นะอยากได้ เมล็ดมะเขือมากเลย เขาก็ไม่พูดอะไรนะ เขาก็พูดไปอย่างอื่นเหมือนเขาไม่ฟังเราอย่างเงี้ย อืม พอมาวันนี้เขาส่งมาให้ก็ดีใจดีใจมากๆเลยค่ะ ก็ คลิปนี้ป้าวรีก็ มาร่วมเปิดกล่องพัสดุด้วยกันนะคะ จากเมืองไทยค่ะ คลิปนี้ป้าวรีก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆมาร่วมดีใจด้วยกันเนาะ สิ่งเล็กๆน้อยๆแต่มันยิ่งใหญ่สำหรับใจเรานะคะ โอเคค่ะ ป้าวรีไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ